เอาไปกอนนะหมูต้มปาเขาอย่างไรกนดิรอดูชเจนนี่กันเดี๋ยวนี้ทุกองจะจุกจิกจังเลยไม่ได้รับมากรับไม่ได้ยอดไม่ได้ทสองหมอนี่รับมากรดแค่ปเทิลเท่าไห้นจำแม่ตีปุ๊กนะปลาโอ้มีให้กนมันมีตีให้ว่อเฮ็ดเจนายนะเฮ้ยต่

แหน,นห้มันดูถูลนโรงพยทงเม่นดีสูดป้ายไงหอมาอะไรอย่างนี้นะเอ๊ะแต่ละช่วงกัน็ชียิตจะต้องทำยห้ต้อง